หนูได้มายังไงลูก
อืมหนูฝัน หนูฝันเอา
ฝันยังไงครับ
หนูหนูนอนอยู่กับเตียงยายใช่ไหมหนูนอนหลับเล่นแล้วทีนี้หนูก็ฝันว่า
เห็นตรงไหนครับ
อืมต้นมะม่วงข้างหลังตรงนี้
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมันนี้แอดมาตามต่อเลขน้องเฟสงวดที่ผ่านมาสองหนึ่งเข้าเต็มๆงวดนี้เลยมาตามต่อเลขเขียนในพื้นปูนของน้องเฟสว่าน้องจะเขียนเลขตัวไหนหากท่านผู้ชมก็มาแล้ว เอฟ ซี ก็มาแล้ว คนละไลค์คนละแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอด ก่อนอื่นแอดขอขอบคุณ คนมีฝัน ที่มอบคลิปให้กับแอดในเทื่อนี้
ที่มาติดตามเลขของน้องนะคะ สี่สองหนึ่ง ที่น้องเขาเขียนให้นะคะ ในพื้นปูนตรงนี้นะคะ แต่วันนี้เขาว่าเป็นรูปบ้าน เมื่อกี้นะคะ ก็แอบ กระซิบถามน้องอยู่ ถามเล่นๆนะคะ เอฟ ซี ไม่นึกว่าน้องเขาจะบอกแนวทางมาอีกนะคะ
เขียนไปแล้วแล้วก็มีเลข
เมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาเห็นเลขอีกแล้ว มหัศจรรย์มากเลยนะคะ หนู หนูเขียนเลขอะไรให้ เอฟ ซี ครับ
เลขแปดเลขหนึ่ง อืมแล้วก็เลขสี่
อืม หนูได้มายังไงลูก
อืมหนูฝัน หนูฝันเอา
ฝันยังไงครับ
หนูหนูนอนอยู่กับเตียงยายใช่ไหมหนูนอนหลับเล่นแล้วทีนี้หนูก็ฝันว่าหนูเห็นเลขแปดกับเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่ง
อืม เห็นตรงไหนครับ
อืมต้นมะม่วงข้างหลังตรงนี้
ต้นมะม่วงอีกแล้ว
อืม
อืม ในความฝัน หนูเดินไปหลังบ้าน
ใช่
ฝัน ฝันตอนไหนครับ
หนูฝันอยู่บนเตียงยายตอนที่หนูนอนหลับตอนมืด
วันนี้ เมื่อวาน เมื่อวาน
ใช่
ฝันต่อเนื่องเลย
อืม อันนั้นหนูฝันที่โรงเรียน
ครับ งวดที่แล้วหนูฝันที่โรงเรียน
ใช่ แล้วทีนี้หนูก็มาฝันที่บ้าน
ครับ ฝันต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ในความฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเลขศูนย์
หืม
มีเลขศูนย์ด้วย
มีเลขศูนย์อยู่ข้างบน
อืม
ในความฝันน้องเฟส มีเลขอะไรบ้างที่เรียงกันมา
อืม มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า
อ๋อ อันนี้เขาเข้าใจว่าตัวเลขนะคะ เป็น
มีเลขอะไรอีกไหม
เป็นเลขนับนะคะ เอฟ ซี แต่เขาไม่เข้าใจว่า
อ่านเฉพาะเลขที่ฝันเหรอ
เลขที่ฝันนะคะ ก็ยังเป็นตัวเลขที่เรานับกัน
เขาเข้าใจว่าเรียงเรียงตัวเลขก็คือหนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึงเก้านะคะ เอสถามคำถามผิดไป <laughs> แต่จริงๆแล้วคือเอสจะถามในเรื่องของเลขความฝันนะคะ แต่เขาเขียนให้ เอฟ ซี
แม่
แคปหน้าจอไว้นะคะ
หนูเคยนอนหลับที่บ้านยายน้อยด้วย
ครับ
ไม่ตรงเนี้ย หนูหนูไปหนูไปเล่นกับไอ้เวทใช่ไหมหนูนอนหลับไป
จ้า
นอนหลับไปน้อยก็นั่งทำเห็ดไป หนูไอ้อ้วนก็นั่งเล่นดินทราย
อืม
แล้วทีนี้เงินแดงก็ปลิวหายไป
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปเจออีกในใต้เตียง
เมื่อวานมาถามเขางงมากเลย เหมือนเขาเขายังไม่รู้ว่า เขาพูดอะไรออกไป ในตัวเลขเมื่อวาน แต่วันนี้มาถึงไม่ยัง ยังไม่ได้คุยกับน้อง แต่น้องเขาเล่าให้ฟังเลย
พูดเอง
เขาพูดเองเลย
เมื่อเช้าก่อนนึกว่าจะออกจากบ้านเขาบอกว่าแม่เลขแปดพูดคำเดียวว่าเลขแปดแต่ไม่ได้ถามเพิ่มเติม
อ๋อ
เขาเพิ่งว่าบอกคุณนั่น
อ่ะนะคะ มาถึงน้องเขาก็เล่าเลย
เขาไม่
น่าจะฝันเมื่อคืน เห็นเลขที่ต้นมะม่วง อือฮึ น้องเขา ย้ำกับคุณแม่บอกว่า เห็นเลขแปด
เลขสี่มีสองอัน หนูเจอเลขสี่มีสองอัน
เลขสี่มีสองอัน
ตอนหนูหลับบ้านน้อย
<laughs> อ๋อ ตอนหนูหลับบ้านยีน้อย
ว่าผิดหรือเปล่า ผิดไหม
ผิดครับ เขียนให้ถูก อ่ะ เขียนใหม่ สวยๆ หนูได้อะไรมาเขียนลูก
ปูน
อืม ได้ปูนใครให้มา
คุณครูบอกแป๊บ
คุณครูป๊อปแป๊บ
ให้มาเอามาเขียนในพื้น
อืม วันนี้มารูปบ้าน
เอ๊ะเขียนอะไร
วันนี้มารูปบ้านใช่ไหมครับ
อันนี้มันเขียนไม่ออก หนูก็เลยไปเอากับคุณครูใหม่ว่าอันนี้มันเขียนไม่ออก
อ่ะ แคปหน้าจอไว้ เอฟ ซี น่าสนใจนะคะ บอกต่องวดเลย
โอ้อันนี้พยางค์นี่หว่า
แล้วยังบอกความฝันนะคะ เหมือนงวดที่แล้วด้วย ที่เห็น ใต้ต้นมะม่วงค่ะ เอฟ ซี มี มีคนอยู่ในต้นมะม่วงไหมลูก
มี
ใครครับ
โอ้ก็ น้องเฟสไง น้องเฟสน้องเฟสไปเก็บต้นมะม่วง
มีคนอื่นไหม
น้องเฟสกำลังไปเก็บมดแดงที่ต้นมะม่วงให้มันออกมันจะได้เห็นเลข
มีมี มีคนอื่นอยู่ไหม นอกจากน้องเฟส
แย่ปุ๊บ เห็นเลขเลย
น้องเฟสไปกับใครลูกไปเห็นเลขต้นมะม่วง
หนูฝัน
ฝัน ไหนหนูพูดว่าอะไรกัน
อันนี้ก็จะลบออก
หนูพูดว่าไงนะลูกเมื่อกี้
ล้อมไว้
หนูพูดว่าป้านี้หนูหนูล้อมไว้แล้ว
อ๋อหนูวงเอาไว้หนูขีดเอาไว้ ขีดเพื่ออะไรครับ
ก็ขีดเพื่อไม่ให้คนเดินเหยียบ
ไม่ให้คนเดินเหยียบ ล็อกไว้ให้ออก อย่างนี้ใช่ไหม อ่านะคะ เอฟ ซี เขียนให้เหมือนงวดที่แล้วเลยห้าตัวศูนย์สี่อยู่ข้างบนแปดหนึ่งสี่อยู่ข้างล่าง
รอบนี้รู้สึกรู้สึกว่าจะเขียนชัดขึ้นนะเลขสี่เป็นเลขสี่หน่อยนะ <laughs> เขียนตัวเลขเป็นแล้วนี่
แปดหนึ่งสี่ อ่ะนะคะแคปหน้าจอไว้ เอฟ ซี มาถึงบอกเลย บอกว่ามีแปด เหมือนงวดที่แล้วเขาตื่นมาเขาย้ำว่าเลขอะไรนะคุณแม่
งวดที่แล้วเขาย้ำว่าสองหนึ่งนะแม่
อันนี้หนูเห็นที่ต้นมะม่วงนะ
ครับ
อย่าลืมว่าต้นมะม่วง
<laughs>
ต้นมะม่วงก็อยู่ข้างใน
ไหนอยู่ข้างในไหนลูก
แล้วก็มีใบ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 
วาดหนังสือวาดอะไรหนังสือไปเลย
ต้นมะม่วงเป็นอะไร
ก็วาดไปเถอะวาดตามจินตนาการเรา
ก็งี้
มันก็อยากสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาฝัน ฝันแล้วเขาให้เป็นตัวเลขนะคะ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็ได้ไปแล้วละงวดที่แล้ว
ไง
ศูนย์สี่สองหนึ่งนะคะ น้องเขาให้ งวดนี้เขาให้ ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่
บ้าน
นี่ใช่ไหม
เขาพยายามที่จะวาดต้นมะม่วงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาเห็นต้นมะม่วงในความฝัน
นี่ไง ต้นมะม่วง
น่าจะฝันต่อเนื่องเมื่อคืนนะ
แต่ว่ามันยังไม่มีลูกมันมีแต่ลูกเล็กๆนี่เล็กเท่านี้มันกินไม่ได้มีแต่เม็ด
ยังไม่มีลูก นะครับ อืม ติดตามนะคะ ติดตามนะคะ เอฟ ซี รอไว้เลยนะคะ งวดที่สองแล้วนะ เอฟ ซี น้องเฟสบอกต่องวดเลยในเรื่องของความฝัน ฝันเหมือนเดิมเลย ครั้งนี้ก็ให้ที่ต้นมะม่วงในเลขที่น้องเขาฝันเห็นนะคะ เอฟ ซี เขาเล่า เนาะ
ค่ะก็เล่า
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ น้องเฟส วันนี้แอดมาบังเอิญเขาเล่าให้ฟังอีกแล้ว ต่องวดเลยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวรอติดตามน้องนะคะ เอฟ ซี น้องเฟสเด็กบอกเลขนะคะ